รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยา ร้านชั้นขนมหวาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ M-Cut ครับสาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับเจอหน้าเราสองคนแน่นอนอยู่แล้วครับ เรื่องราวของหนังอัปเดตใหม่ๆครับไม่ได้รายงานแค่บ้านเรานะ เรารายงานแบบ Box Office ของฮอลลีวูดด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญครับของที่ระลึกที่เฉพาะรายการเราเท่านั้นอย่างสัปดาห์นี้เสื้อทีเชิ้ตครับนี่ Exodus Gods and King นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับลำโพงบลูทูธด้วย
ใช่ครับ โอ้ของเราทั้งคู่เลย
ไม่ใช่ครับเอามาฝากคุณผู้ชม แต่ว่ากติกาเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับ
เอิร์ทครับวันนี้ก็ผ่านเที่ยงคืนมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้ปวงชนชาวไทยนั้นก็ต้องรำลึกถึงพระคุณของพ่อหลวงของเรานะครับแล้วก็ในนามของรายการ
ครับผม
M-Cut และเราสองพี่น้องขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานกับเราครับ
ครับผมนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าฝากสวัสดีไปถึงคุณพ่อทั่วทั้งประเทศด้วย
ใช่ละครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็บอกว่าทำดีกับพ่อเฉพาะวันนี้
<laughs> ไม่ดีไม่ดี
ไม่จำเป็นฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นั้น เรามีสิทธิ์ทำดีต่อท่านตลอดชีวิตของเราครับ
งั้นหาวิธีการทำดีกับคุณพ่อด้วยการพาคุณพ่อไปดูหนังดีกว่าอ่า
ใช่
<laughs> เริ่มต้นสัปดาห์นี้ครับหนังดีๆเยอะแยะมากมายนะครับเริ่มต้นจากเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นกระแสมากๆแล้วก็หลายๆคนรอคอย
ใช่ครับ
เพราะว่าภาคหนึ่งก็สนุกมากภาคสองโกลาหลภาคสามยิ่งโกลาหลหนักมากไปกว่าเดิมอีกครับคราวนี้
ถูกต้องเป็นตอนจบ
ถูกต้องครับนั่นคือ Night at the Museum นั่นเองนะครับแต่คราวนี้ไปที่ลอนดอน Secret of the Tomb
ใช่ครับ อ๋อ The Tomb นะครับ เรื่องที่สองก็ไม่แพ้กันนะครับ นับเวลาอีกสัก สิบสี่ วันเนี่ยก็ถึงวาระการร่วมกันเดินทางสู่การปิดตำนานของ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
กับ The Hobbit สงคราม ห้า ทัพ เรามีตัวอย่างล่าสุดมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
แต่ว่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับก่อนไปดูตัวอย่างหนังใหม่ๆครับข้ามซีกโลกไปนิดหนึ่งไปอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีการเปลี่ยนแปลงอันดับของหนังทำเงินอย่างไรกันบ้างกับ
ใช่ครับ
Box Office สนับสนุนโดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูดสี่มิติ โฟร์ ดี เอ็กซ์ อันดับ ห้า นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง Horrible Bosses ทู เป็นเรื่องราวสุดตลกเมื่อ สาม สหายเดล เคิร์ต และนิก ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นธุรกิจของพวกเขาเอง แต่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ พวกเขาต้องการเงินก้อนโตจึงรวมหัวกันลักพาตัวหัวหน้าพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ทำรายได้ไป สิบห้า ล้านกับ เจ็ดแสนเหรียญ
Oh, that was embarrassing. We're trying to do a super cool slow-mo walk, guy.
Come on, man.
No, no, it's over.
Easy.
Let's go.
Where are you going, Nick?
ตกลงมาหนึ่งอันดับนะครับ มาอยู่ในอันดับที่ สี่สำหรับภาพยนตร์ไซไฟดราม่าเรื่องเยี่ยมแห่งปี Interstellar ทะยานดาวกู้โลก เรื่องราวของทีมนักสำรวจอวกาศที่ต้องทำภารกิจเดินทางสู่กาแล็กซีอันไกลโพ้น เพื่อค้นหาโลกใหม่ให้กับมนุษยชาติ นำแสดงโดยแมทธิว แมคคอนเฮย์และแอน แฮทธาเวย์กำกับการแสดงโดยคริสโตเฟอร์ โนแลนทำรายได้ไปอีก สิบห้า ล้านกับ แปดแสน เหรียญ
Seeing your children again and the future of the human race.
ตกมาอยู่ในอันดับที่ สาม นะครับสำหรับ Big Hero ซิก การผจญภัยของเด็กหนุ่มนักประดิษฐ์กับ Baymax หุ่นยนต์ของเขา และการรวมทีมกับเพื่อนวัยรุ่นในการปกป้องเมืองทำรายได้เพิ่มไปอีก สิบแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ
We gotta catch him.
We can't go against that guy. We're nerds.
Trust me, I know about robotics.
อันดับ สอง นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง The Penguins of Madagascar ผู้ชมจะพบกับความลับของนกประหลาดเพนกวินที่น่าตลกที่สุดในโลกแห่งการโจรกรรม ตอนนี้สกิปเปอร์ คาวาลสกี้ ริโก้ และ Private ต้องร่วมมือกับองค์กรสายลับสุดชิค The North Wind หรือสายลมเหนือนำโดยเจ้าหน้าที่สายลับระดับชาติ เพื่อหยุดจอมวายร้ายเจ้าเล่ห์ ด็อกเตอร์ ออกเทเวียส บราวน์ ที่จะมาครอบครองโลกทำรายได้ไป ยี่สิบห้า ล้านกับ แปดแสนเหรียญ
This year comes the untold story of how four brothers became the Penguin.
ยังครองแชมป์อยู่ที่อันดับที่ หนึ่ง อีก หนึ่ง สุดสัปดาห์นะครับสำหรับ The Hunger Games Mockingjay Part วัน หลังการแข่งขันอันเข้มข้น Katniss ตัดสินใจจะไม่ยอมสยบต่อ Capitol อีกต่อไป แต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเมื่อชายหนุ่มที่เคยต่อสู้เคียงข้างเธอถูกจับเป็นตัวประกัน และประธานาธิบดีก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับ Katniss หรือ Capitol ทำรายได้เพิ่มไปอีก ห้าสิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ นั่นคือห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ ช่วง First Cut สนับสนุนโดย Acer โรงภาพยนตร์กรุงศรี ไอแม็กซ์
Let the diversions begin.
Doggone it!
They're trying to catch the light.
I know, but you can't do it, boys. You can't catch light.
I should like to comment. Summon the apparatus. L. O. L.
Laugh out loud. Yeah, that's what I did.
This year,
Have you ever seen it like this before? Never.
The magic that brought them to life is running out.
Teddy and Dexter, they're all acting weird.
What are you doing? I don't think it was his fault.
Oh, I'm Larry. I'll never blame a monkey daily.
And he has one night
These guys depend on me.
to save them all.
Everything might stop and it may never come back. We have to go to London to figure this out.
You know you'd be lost without us, Gigantor.
Hold me.
Hello, welcome to the British Museum.
I'm Larry Daley from uh, Natural History New York.
That must be like <laughs> what wicked being a security guard in America. With your gun, with a silencer, with your ninja swords.
That's not even a little bit true. Teddy, good man having a crisis. Attila, okay, a little muscle. Dada! No, no, I'm not your dada. Yes, we look similar. Dada. No touching. Stop it. This place is waking up for the first time, and we have no idea what's out there.
I think it's safe to say that we're in a bit of trouble.
I need some help. Sir Lancelot, at your service.
Theodore Roosevelt, President of the United States.
I have no idea what that means.
We shall all be dead by sunrise, never to breathe life again.
Huns don't hyperventilate.
This is the last roundup! I'm both disgusted and grateful. Come on! That wasn't necessary!
You always put the monkey in charge?
Oh, he's not in charge. We're just following him.
That's what being in charge means.
Never run from a big cat, Lawrence.
You can't ambush me with that kind of cute!
Night at the Museum, Secret of the Tomb.
You know what you have to do? Stay! That's right, just make sure she stays in there.
You better let me out! What are you staring at? What, have you never seen like a gorgeous woman before who could be a model if she didn't love pizza so much?
You gave a promise. You've won the mountain, is that not enough?
Now, we defend it.
This was the last move in a master plan. A plan long in the making.
Leave Sauron to me.
You started this. You will forgive me if I finish it.
I will not hide while others fight our battles for us! You have but one question to answer. How shall this day end?
The Hobbit, The Battle of the Five Armies, only in cinemas.
Warner Brother Pictures Metro Goldwyn Mayer Pictures New Line Cinema และรายการ M-Cut มอบโอกาสให้คุณได้ชม The Hobbit สงคราม ห้า ทัพ วันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม รอบ สอง ทุ่มณโรงภาพยนตร์เอสพลานาดซีนีเพล็กซ์สาขารัชดาภิเษก
เพียงตอบคำถามมาว่ายอดเขาที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวทางตะวันออกมีชื่อว่าอะไร A ยอดเขาดูม B ยอดเขาวิโด C ยอดเขาเดียวดาย D ยอดเขามิสตี้ร่วมสนุกได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท น่าลุ้น ดอท คอม ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์ เอสพลานาด Cineplex ด้วยนะครับ เอิร์ธครับ เดี๋ยวเราพักกันสักนิดหนึ่ง แล้วเราจะพาทุกท่านท่องไปในโลกอียิปต์โบราณครับ กับ Exodus Gods and Kings สักครู่เดียวครับ
อ่า
M-Cut.